พวกเราก็ได้กระโดดข้าม จากความเป็นสัตว์เดรัจฉาน ซึ่งต้องเสี่ยงมากมายในเรื่องกินเรื่องความเป็นอยู่ เรื่องดินฟ้าอากาศ เราก็ได้ผ่านกันมาจนกระทั่งมาเป็นมนุษย์อยู่ในโลกนี้ สิ่งที่ผ่านมานั้นมันมีความทุกข์ยากมีความลำบากคับแค้นมากมาย กว่าจะได้เป็นมนุษย์ แล้วก็อีกเอื้อมเดียวที่เราจะ นำไปสู่ความหลุดพ้นไม่ต้องกลับมาเกิดอีก ก็คือหนทางสว่างคือพระนิพพานตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เหตุที่ พุทธเจ้าท่านสอนหรือดึงพวกเราไม่ให้กลับลงไปอีก ก็คือความเป็นพระอริยบุคคล หรือชั้นใดชั้นหนึ่งที่เราจะได้ไม่ต้องกลับมาเกิดในโลกนี้อีก จะเป็นชั้นโสดาบันก็อีกไม่เกินเจ็ดชาติ อย่างในที่ที่เราอยู่ในที่ที่เราอาศัย ก็เคยเป็นที่อยู่ที่ทางผ่านของพระอริยเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายมามากมายนับไปถ้วน แต่เขาได้มองเห็นธรรมเห็นความสัจจริง เห็นความเสี่ยง อันตรายหรือเหตุเพศภัยของการเกิด เหตุนั้น เมื่อท่านรู้อย่างนี้ท่านก็กลัวกลัวว่าจะต้องกลับมาเกิดเป็นคนอีกกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกหรือต้องเสี่ยงจากการ ทำผิดแล้วตกนรก ฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสว่า ทุกขาอุทลัฏฐานัง ปังเกสันโนวะกุญชโลแปลว่าจงถอนตนขึ้นจากหล่มเหมือนช้างตกหล่มถอนตนขึ้นฉะนั้น ลมในที่นี้ก็หมายถึงกิเลสตัณหา ที่เราจะต้องถอนขึ้น บางคนไปตกแล้วด้วยกายวาจาใจหรือความไม่ดีต่างๆก็คิดหรือทำไปในทางชั่ว ไม่สามารถที่จะติด หรือพวกคนผ่านก็ดึงเราไปสู่ความชั่วร้ายต่างๆ ฉะนั้นเราต้องประกอบสุจริตสามก็คือกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริต ก็คือการทำดีพูดดีคิดดีนั่นเอง ที่เราจะต้องรักษาไว้ให้มั่นไม่ให้สูญเสื่อมไปจากจิตใจเรา จนกระทั่งตัดกิเลสได้หมด พุทธเจ้าเราสอนอย่างเนี้ย เหตุที่พวกเรามาอยู่ในโลกนี้หน้าตาต่างกัน มีความเป็นอยู่ต่างกัน หรือว่ามีผิวพรรณต่างกันเสียงต่างกัน แม้แต่บ้านเรือนที่อยู่อาศัยของเราก็ต่างกัน ก็เพราะว่าบุญกรรมนั่นเองที่ทำให้เรามีความแตกต่างกันถึงแม้ว่าจะ เป็นพี่น้องท้องเดียวกันก็ตาม ดังที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่ากัมมังสัตเตวิภัชติ ยะทิทางเหนัปปณิตายะ แปลว่ากรรมย่อมจำแนกสัตว์คือให้สามและปาณีตก็หมายถึงว่าการกระทำเนี่ยถ้าเป็นการกระทำที่ดีเขาก็เรียกว่ากุศลกรรม ถ้าเป็นกรรมที่ทำไม่ดีเขาก็เรียกว่าอกุศลกรรม คนเมื่อทำกรรมเช่นใดแล้วก็จะได้รับผลเช่นนั้น ก็คือผลของการกระทำ เช่นว่าเราทำดี เราเป็นคนดี เวลาทำก็ทำแบบเปิดเผย ไม่ต้องห่วงหรือว่าหวาดระแวงว่าใครจะทำร้าย หรือว่าเราทำแล้วเกิดความสบายใจ แต่คนที่ทำไม่ดีคิดไม่ดีพอทำแล้วเนี่ยมันมีความหวาดระแวงกลัวคนอื่นจับได้บ้าง หรือตนเองก็มีความพร่องใจมีความไม่สบายใจ เหตุนั้นพุทธเจ้าท่านบอกว่าให้เราเนี่ย จะต้องทำดีหรือทำในสิ่งที่ไม่เดือดร้อนในภายหลัง คนที่จะเป็นคนดีหรือคนเลวนั้นอยู่ที่การกระทำเราก็ดูตัวเราอะ คราวไหนที่ชีวิตเรามีความสุขนั่นก็แสดงว่ากรรมเก่ากำลังให้ผล ในคราวใดที่เรามีปัญหามีความทุกข์ใจร้อนใจเสียเงินเสียทองมีความเจ็บป่วย นั่นก็แสดงว่าเวรกรรมหรือกรรมเก่า ที่ทำให้เรานั้น มีความเดือดร้อนก็เพราะกรรมเก่าหรือเราจะมีความสุขประสบความสำเร็จมีเงินมีทอง มีคนนับหน้าถือตามีชื่อมีเสียงก็เพราะบุญเก่าที่เราทำนั้น ทำให้เราได้ประสบความสำเร็จ เหตุนั้นไม่ว่าจะเป็นบุญหรือกรรมที่เราจะเสวย อยู่ทุกวันเนี้ยหรือที่โยมเป็นอยู่ทุกวันเนี้ยจะเป็นความสุขก็ดีเป็นความทุกข์ก็ดีเนี่ยมันจะไม่อยู่กับเราอย่างนี้หรอกโยม ใครที่มีความสมหวังประสบความสำเร็จสุขภาพดี ก็อย่าวางใจเพราะเดี๋ยวมันผ่านไปเราก็อาจจะเจอความทุกข์ความเดือดร้อนความไม่สบายใจก็ได้ หรือคนที่ได้รับความทุกข์ความเจ็บช้ำน้ำใจความทรมานความยากจน ก็เคยทำบุญไว้ในชาติก่อนก็ได้แต่บุญที่ทำไว้นั้นเขายังมาไม่ถึงพระเจ้าท่านบอกว่าอย่าไปดูหมิ่นบุญ ถ้าบุญที่เราทำมาส่งผลแล้วเนี่ย มันจะทำให้เราอิ่มเอิบมีความสุขแล้วก็ไม่ สามารถที่จะหยุดยั้ง บุญหรือความสุขความยินดีตรงนั้นไว้ได้ หรือเวลากรรมมาบางทีเราก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้เจอแต่เราก็จะต้องไปสะดุดไปเจอก็เพราะกรรมที่เราทำไว้ มาให้ผลนั่นเอง นพระเจ้าจึงตรัสว่ายังกินจิสิสิลังกัมมังณตังโหติมหพลัง แปลว่าการงานอะไรอะไรที่ย่อหย่อนย่อมไม่มีผลมาก ท่านบอกว่าทำอะไรนี่ให้เราทำจริงๆให้รู้ว่าบุญกุศลเนี่ยให้ผลจริงทำแล้วได้จริง เราก็ รีบทำด้วยความตั้งอกตั้งใจแล้วก็รอความปลื้มปิติยินดีที่บุญจะมาถึง แต่ทันไหนถ้าเราก็ทำจริงๆเหมือนกรรม อ่าเช่นนินทาว่าร้ายใส่ร้ายกล่าวร้ายประทุษร้ายคนอื่นให้รับความเจ็บช้ำน้ำใจ เราก็ทำจริงเหมือนกัน เมื่อคนได้รับผลกระทบจากการกระทำคำพูดของเรา เขาก็จะมีความทุกข์เมื่อเขามีความทุกข์เราก็ต้องเตรียมรับกรรมนั้นเหมือนกัน เหตุนั้นพุทธเจ้าท่านบอกว่าทำอะไรให้ทำจริงๆแต่กรรมที่ทำแล้วเดือดร้อนเราก็อย่าไปทำ พุทธเจ้าท่านตรัสว่าสานิกัมมานินยันติทุกขติง กรรมชั่วของตนเองย่อมนำไปสู่ทุคติ ทุคติก็คือไปไม่ดีนั่นเอง สุคติแปลว่าไปดี คำว่ากรรมก็ได้แก่การกระทำ ในสถานที่ต่างๆท่านแบ่งไปสองชนิด นั่นนะที่ได้กล่าวแล้ว ก็คือกรรมดีและกรรมชั่วนั่นแหละ ทีนี้สิ่งที่ทำเนี่ยพระเจ้าตรัสว่าสาธุปาเปนะทุกกลัง ความดีคนชั่ว ทำยาก หมายถึงความดีเนี่ยคนดีทำง่าย แต่ความชั่วน่ะ ความชั่วเนี่ยคนชั่วจะทำง่าย แต่ความชั่วนะคนดีก็ทำยาก ฉะนั้นสิ่งที่ทำไปแล้วให้ผลเดือดร้อนต่อตนเอง ต่อผู้อื่นนั่นถือว่าเป็นกรรมไม่ดีทั้งนั้น กรรมอะไรที่ทำแล้วตนเองมีความชื่นใจ มีความสุขใจสบายใจ คนอื่นก็ได้รับอานิสงส์ไม่ทุกข์เพราะเรา นั่นแสดงว่ากรรมที่เราทำนั้นเป็นกรรมดี เพราะไม่ให้ตนเองเดือดร้อนให้คนอื่นเดือดร้อน ฉะนั้นเราเป็นชาวพุทธนับถือพระพุทธศาสนามีพระพุทธเจ้ามีหลวงพ่อโตเป็นที่พึ่ง เราก็ควรที่จะต้อง เว้นกรรมไม่ดีต่างๆ เหมือนคนที่จะเดินทางไปไหนก็ตาม ทางไหนที่มันขรุขระ ทางไหนที่มันรก มันไม่สะอาด มันมีเหตุเพศภัย น้ำท่วม ไฟไหม้ หรือว่ามันรก เราก็ไม่ไปทางนั้น เป็นทางเปลี่ยวเราก็ไม่ไป แต่ทางไหนที่ไปและปลอดภัย มีเพื่อนมีฝูงเป็นทางลัด เราก็ไป นั่นก็คือทางที่หลวงพ่อโตหรือพระพุทธเจ้าท่านชวนเรา ให้เราไปในสิ่งที่ดีงาม ทำแต่สิ่งที่ดีงาม เดินทางในสิ่งที่ดีงาม เพราะว่าสักวันหนึ่งนั้นเราจะต้องเดินทางคนเดียว ญาติพี่น้องก็ส่งเราได้แค่ หน้าเมรุหรือที่โลง แล้วเขาก็กลับกันไป เราก็ไปกับบุญกับบาปที่เราทำมาแหละ เราต้องเดินทางไปคนเดียว ไปสู่สวรรค์หรือไปนรก ถ้าเราทำกรรมไม่ดี กรรมไม่ดีก็ติดตัวเราไป ก็ทำให้เราไปสู่อบาย แต่ถ้าเราให้ทานรักษาศีลทำดีให้คนอื่นเขามีความสุข บำเพ็ญประโยชน์ต่อตนเองต่อผู้อื่นต่อส่วนรวม เมื่อเราหลับตาลาโลก เราก็มีบุญกุศลมีความดีเป็นที่พึ่ง ทำให้เราชื่นใจโปร่งใจ ตายแล้วจะไปไหนล่ะ ก็มีบุญนี่แหละเป็นเพื่อนที่พาเราไปสวรรค์
อ้าวใช้ได้เดี๋ยวอาตมาไปแล้วสาธุ
ก็ไปหาพ่อหาแม่ปู่ย่าตายายเราที่ล่วงลับไปแล้ว ที่เขาทำความดีไว้ในปางก่อน เขาก็ไปสู่สุคติ เมื่อบ่ายหน้าไปเจอพวกเขาแล้ว เขาก็จะมีความปลื้มใจว่าเออลูกหลานเราได้ประพฤติปฏิบัติดี ได้รักษาศีล ได้ฟังเทศน์ฟังธรรม ได้บริจาคทาน ก็จึงให้ได้ไปอยู่กับเขา ส่วนมากแล้วคนที่เป็นเทวดานางฟ้าหรือประสบความสำเร็จเนี่ย เขาก็จะชื่นใจว่าอู้เราน่าเสียดายรู้งี้ทำบุญให้มากกว่านี้อีกไม่น่าปล่อยเวลาให้ว่างเปล่ารู้งี้จะถวายทานจะตั้งใจรักษาศีลจะสวดมนต์เจริญภาวนา นี่ส่วนมากไปอยู่บนสวรรค์แล้วหรือไปได้ดีแล้วก็อยากจะมาทำต่อเนื่องอยากจะทำแต่บางทีทำได้เฉพาะตอนความเป็นมนุษย์ ก็หมดโอกาสนอกจากว่าใครเป็นมนุษย์ทำความดีต่างๆเราเป็นเทวดา เป็นเทพต่างๆก็จะมีความชื่นชมปิติยินดีหรืออนุโมทนาบุญที่มนุษย์เขาได้ทำ ฉะนั้นก่อนที่เราจะละจากโลกนี้ไปยังเป็นมนุษย์อยู่ยังกินได้พูดได้เดินได้ยังไม่ต้องให้ อาหารทางสายยางยังไม่ต้องมีอะไรครอบให้เครื่องช่วยหายใจ เท้าเรายังดีมือเรายังดี เรายังมีสติปัญญาดีก็ไม่ควรที่จะต้องประมาทนะโยม รีบสร้างความดีกันไว้ซึ่งอาตมาก็เพียงแค่ผู้แนะนำตามพระพุทธเจ้าก็ทำหน้าที่ของพระส่วนหนึ่งเมื่อได้รับอาหารความเป็นอยู่จากญาติโยมแล้วโดยจีวรที่อยู่ที่อาศัยจากวัดก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นหน้าที่ของพระอย่างพวกอาตมาที่จะได้นำคำสอนของพระพุทธเจ้า มาเผยแพร่ให้โยมได้มีความรู้มีความเข้าใจ ปัจจุบันโยมก็ไม่ต้องมาวัดก็ได้เปิดเจอเราก็ฟังหน่อยเออพระท่านว่าอะไรมีสาระหรือเปล่าถ้าไม่มีสาระเราก็วางแล้วก็ไปฟังเรื่องอื่น หลวงพ่อดังๆเยอะแยะมากมายเราตรงไหนที่เป็นสาระเราก็ฟังฉะนั้นวัดอยู่ในบ้านวัดกับอยู่กับมือถือธรรมะอยู่กับมือถือเรานี่เอง โยมฟังเพลงฟังละคร ดูสิ่งต่างๆอาจจะไม่มีค่าเท่ากับการฟังธรรม เพราะฉะนั้นการฟังธรรมถือว่าเป็นสาระเป็นสิ่งที่พระท่านเอามาจากพระพุทธเจ้าก็ขออนุโมทนาสาธุให้โยมมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงได้อยู่กับลูกกับหลานในโลกนี้ไปนานแสนนานเจริญพร